สวัสดีค่ะ ตอนนี้แฟนเฮาไปแย่ไข่มดแดงมาเด้อค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะไป ซิดเบ็ดนะคะ ไปตกปลาที่ลำห้วยกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องหาเหยื่อเนาะ เป็นเหยื่อไข่มดแดงค่ะ บ่รู้ว่าได้หรือเปล่าหรือว่ามีแต่แม่เนาะ เดี๋ยว เราเดินเข้าไปดูใกล้ๆกันก่อนเพื่อนๆ ได้เยอะบ่ อ้าว ได้อยู่เด้อนั่น
หลายอยู่ว่าได้ไปเบิ่งว่าได้ อันดู
มีอันนี้บ่ มีไข่ใหญ่บ่
บ่มีเด้งานนี้บ่มีใครใหญ่เด้
ตอนนี้เขามีแต่เอิ่นว่าไข่สาเนาะค่ะเพื่อนๆ
ไข่ผ่าไข่ซา
ไข่พากเป็นไข่น้อยๆเนาะ ตอนนี้ก็คือ ไล่แม่เพิ่นให้ออกเขาก่อนเนาะ จะเอาตะไคร่เนาะ
อืม อืม
แม่เพิ่นนี่ก็ให้เพิ่นมาทำรังอยู่ในสวนเฮานี่ล่ะ
ยามให้มันขึ้นมาอีกเดี๋ยวมันก็มาทำรังอยู่นี่แหละ
ฮะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเฮาไป ตกปลาน้ำกันค่ะ ไปซีดเบ็ดน้ำกันเนาะ
กินเบ็ดทาคืออะไรเนี่ยกินเบ็ดทาครับ
ตอนนี้พวกเราก็มาถึงทุ่งนาเนาะค่ะเพื่อนๆ เลยไปก็จะเป็นห้วยนะคะ จะเป็นลำห้วยที่พวกเราจะ ไปซีดเบ็ดนี่แหละ ต้องเดินผ่านทุ่งนาไป ถือโอกาสพาเพื่อนๆเมืองบรรยากาศทุ่งนาไปด้วยนะคะเพื่อน ตอนนี้ เขาบ่ทันได้ออกรวงนะคะ ก็จะประมาณออกพรรษาพุ่นละเนาะคงจะออกรวงเนาะ เข้ามาถึงบริเวณลำห้วยแล้วนะคะเพื่อน เดี๋ยวเรามาซีดเบ็ดน้ำกันเด้อบางนี้ แฟนเราก็อยู่ข้างใน ตอนนี้ก็ เครือใหม่ <laughs> เครือใหม่ก็หลายหลายเพื่อนๆเรามาดูแฟนเรา
อืม
ตอนนี้ก็ โยนไข่มดแดงลงไปเพื่อที่จะ เอิ้นปลานะคะ เป็นตามีอยู่บ่ล่ะบ่าวหนู
บ่อนอยู่
บ่อนอยู่เนาะ ลำห้วยนี้ก็จะเป็นปลาตัวเล็กเด้อเพื่อนๆจะบ่แม่นปลาตัวใหญ่นะคะ เป็นพวกปลาสะแยงปลาขาวเป็นสันเนาะ
อืม
ช่วงนี้น้ำเริ่มลดลงแล้วเนาะ เมื่อก่อนนี้น้ำจะไหลกว่านี้
หมู่นี้ก็ไปหมู่อื่น
ให้เพื่อนๆดูฝั่งโน้นเนาะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นนาของอีกหมู่บ้านหนึ่งเด้อค่ะเพื่อน
อืม
อยู่คนละฝั่ง
เบิดแล้ว
อยู่คนละฝั่งลำห้วยเนาะ จะใส่น้ำรวมกันเนี่ยค่ะ พระเจ้าก็มาปลูกกล้วยปลูกหยังใส่คือกัน
ไม่ต้องกิน เบิดแล้วฮะ
กินอยู่ขันบ่ได้กินนั่นบ่ได้ติดแม่นบ่
อืม
อ๋อ ตรงนั้นไม่มีเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวเฮาค่ะ
ทุลักทุเลมา
จะพากันย้ายที่ไปเรื่อยๆค่ะ <laughs>
ทำ
อยากจะบอกว่า
เขา
เป็นการ ที่แบบว่ามุดเลยค่ะ เพราะว่ามีแต่ปลาใหม่เต็มไปเบิดเลยเนาะตรงนี้
ทุลักทุเลสุดๆ
มุดเข้าไป แล้วก็หนามเยอะด้วย บ่รู้ว่าจะไปถึงตรงใดเด้เนี่ย
น้องขาดด้วยครับ
ไม่รู้ว่าจะไปถึงตรงไหนนะ เป็นลำห้วยที่ติด ต้นไผ่หลายค่ะ ซุ้มไผ่หลายเนาะ
นี่แหละ
แล่นออกไปได้แล้ว โอ้ จังได้บัน ออกมาแล้ว โอ้กว่าจะออกมาได้เด้อเพื่อนๆ ไม่ใช่เรื่องง่าย กว่าจะได้ปลาแต่ละตัวก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ตีน้ำเรียกปลาครับ
ตีน้ำเรียกปลา
เกิดปลามันเห็นเหยื่อ ปลามันขี้เกียจวันนี้
เวลาผ่านไปประมาณ5 นาทีแล้วเพื่อนๆ
ยังอยู่คือเก่า
สรุปแล้วปลาก็ยังไม่กินเหยื่อค่ะบ่รู้ว่ามื้อนี้จะได้ปลาหรือเปล่าเนาะค่ะเพื่อนๆถ้าบ่ได้ปลาก็ถือว่าพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศลำห้วยแถวบ้านเราเนาะ
ไปเอาขึ้นมานี่
กับบรรยากาศทุ่งนา เปลี่ยนที่อีกแล้ว
ปลา ชื่อว่าเปลี่ยนที่ปลาบุกกิน
โอเคเดี๋ยวเราไปพอกันที่ใหม่เลยเนาะค่ะเพื่อนเราต้องมุดไปเฮาก่อน <laughs>
ข้องหาเบี้ยไปเลย ข้องฮักข้อง
เพื่อนๆ
ทำเลดี
ในที่สุดพวกเรากะมาถึงที่ใหม่แล้วค่ะ รอบนี้จะบอกว่ามุดแบบยากกว่าเดิมอีก <laughs> ว่ารอบที่แล้วมุดยาก รอบนี้มุดยากกว่าเดิมอีกเพื่อนๆ หญ้ามันเยอะเนาะ ไม่รู้ว่าที่นี่จะได้อีกหรือเปล่าเนาะ
ทำเลดีก็มึงทำเลทอง
มารอลุ้นต่อไป เป็นตะกินเหยื่อบ่เนาะน่ะ
แต่กินอยู่ได้มอง นี่แต่กินอยู่มอง
เป็นตะกินอยู่
แต่บ่รู้มันจะกินอยู่เปล่า
เงียบกิ๊บ
<laughs>
<laughs> ตัวแรกคือปลาอะไร
ปลากระซิวเอา
ปลากระซิว <laughs> โอ้ยตัวแรกคือปลากระซิวอ่าวพะนะตัวแรกแห้งหมาน
เห็นตัวเล็กแห้งมากนี่
ฝ้าวเอาใส่ข้อง เอาไปเลี้ยงได้บ่
บ่ได้มันตาย
อ๋อสั่นเอาไปกินก็ได้
ตัวแรกเลยแห้งมาก
ตัวแรกแห้งหมานได้ปลากระซิวอ่าว ได้จักโตเนาะ
ปลาปกยังบ่ขึ้นมา
ปกติพวกเขาอยากได้ปลานี่ไหมปลาปกนะไหม
ปลาปกปลาขะแยง
คือ ปลาคาปกปลาขะแยงเอาไปหมกหม้อแซ่บๆไหมเพื่อนๆไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนาะ แต่ว่าเราก็เอาปลาล้วมไปก็ได้ดอกเนาะบ่เป็นเตอดอกเนาะ เอาไปหมกหม้อก็แซ่บคือกันล่ะค่ะ เพื่อนๆรู้สึกว่าปลาบ่มีค่ะเดี๋ยวจะปล่อยปลาลงไปเนาะปลากระซิวนี่ที่เขาได้มาเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป ซิดเบ็ดอีกหม่องหนึ่งเนาะอยู่ในอำเภอศรีสงครามเลยค่ะเพื่อนๆเป็นเพิ่นเอิ้นมาหยังเฮือบ้านหม่องหัน
มองหา
เป็นฝายน้ำบ่เฮือ หรืออีหยัง
เออ
โอเคเดี๋ยวเราไปพอกันที่อำเภอเลยเนาะค่ะตอนนี้เดี๋ยวจะ หาทางกลับกันก่อนค่ะ <laughs> กลับด้วยความยากลำบากเหมือนเดิม นึกว่ามาเจอปลาค่อนค่ะเพื่อนๆบ่มีพะนะ ไป กลับกัน โอ้ยทุลักทุเลจริงๆวันนี้ นึกว่าปลาจะลงเนาะค่ะเห็นน้ำลงแล้วฝนหยุดตกจังสิไหมค่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ในตัวอำเภอเลยค่ะเพื่อนๆ นกบิน เอ้า มาเพื่อนๆมาเมืองแฟนเฮาเพิ่นซิดเบ็ดนำกันค่ะ ตรงนี้เพิ่นเอิ้นว่าแม่น้ำสงครามเนาะค่ะเพื่อนๆ ตรงที่เพื่อนๆเห็นอาจจะเป็นทุ่งนาเด้ค่ะแต่ว่าน้ำท่วมเนาะ
คิดแล้วดัง
ช่วงนี้ถ้าน้ำฝนมานี่จะเป็นน้ำท่วมตลอดค่ะจะมีน้ำไหลตลอดเนาะ แถวนี้เนาะ ติดอยู่บ่บ่าวหนู
กินอยู่แล้วมันกิน
กินอยู่แม่นบ่
เออมันคือว่า กินอยู่นะจะน้อยนะ
อ๋อ กินจริงๆด้วย
ปลาเข่ง เอาคู่มาเฮ้ย
ปลาเข็งบ่
เอาคู่มาเลยไป
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปไว้เลี้ยงเนาะค่ะเพื่อนพอดีเลยปลาหมอนี่
เออพอมี
ปลาหมอหลายอยู่บ่
มาเงี้ยเข้ามา
ตกเลย
ตีไปเข่งไงเอาไปเลย
บ่ได้ปลาไปกินได้ไปเลี้ยงก็ยังดีเด้ มี <laughs> ได้ตัวเดียว
โอ้กินแล้วเฮ้ยแต่ว่าบุญดึงเมื่อกี้รุดเลย
นั่น ปลาหมอหน่อย
ขิงไหม
<laughs> บ้านเขาเอิ่นปลาเข่งน้อยนะคะเพื่อน
รวยกูมันนี่รวยไป
ได้ปลาหมอ
ตาย มาตะกวงตะไกลว่าน้ำมันซิดปลาสงเงนี่
<laughs> ได้ปลายังก็ดีเบิดละ พอดีเลยได้เอาไปเลี้ยง จะมีบ่อหนึ่งค่ะเพื่อนๆพวกเขาว่าจะเลี้ยงปลาหมอธรรมชาติพอดีเลย นี่แหละจะเอาไปปล่อย
ธรรมชาติ
เพราะว่าเขาไปซื้อปลาหมอเป็นพันธุ์มาเลี้ยงแล้วเนาะปลาหมอเทศ นี่จ้ะปลาหมอธรรมชาติยังไม่ได้เลี้ยง
รีบ ดึงรีบดึงรีบ
ปลาหมออีหลี อู้หลายตัวนั้นเนาะ
เป็นปลาที่ทนนี่ดีปลาเข่ง
เป็นปลาที่ทนแม่นบ่
เนี่ย ยอดความทน
นี่พุ่นน่ะบ่อนตุ้มตำตุ้มตำอยู่
อืดปลา
บ่อึดเลย
โอ้
ติดอ้าวได้มาพร้อมบัด
ดึงติ้วติด
ติดก็ได้มานำเลย นั่นได้มาอีกแล้ว
ไปเข่งเนี่ยไปเกี่ยวมัน
เอาไปเลี้ยงซะตัวหน่อยโพด
เลี้ยงเนาะ
ไปเลี้ยงไว้ซะก่อน
พูดอะเป็นหมูเขานะ
ให้เพิ่นตัวใหญ่ซะก่อน นั่น ให้เพิ่นตัวใหญ่ๆพุ่นหน้าเกี่ยวข้าวพุ่นน่ะคงเป็นตาเอามาปิ้งกิน
กินเบิด
เบิดแล้ว
บ่
นะแต่ว่าปลาบ่อนหลายเด้ อุ้ยหลุด
<laughs> มันอมแล้วเฮ้ยมันคืนแล้ว
อมแล้วแต่ว่าหันหลุดอู้ปลาหมอคือหลายแท้ คักขนาด ปลาหมอหน่อยหลายเด่น นั่นได้มาอีกแล้ว ว้าวได้จักตัวแล้วนะ
สี่ตัวห้าตัว
4ตัว5ตัวแล้วเด้อเพื่อนๆสงสัยจะเอาปลาหมออยู่มองนี่แหละมองเดียวนี่แหละ
บ่ได้อึดปลาหมอ
มาทีใหม่แล้วเด้อเพื่อนๆ
คักเลยบัด
ยืนรออยู่ข้างบนนี่แหละ
บอกเลยว่าคักๆเลย
เป็นตาไดบ่เนาะเพื่อนๆ
เป็นจั่นเลย คือจะมีอ่าน
นะ เพื่อนๆจะเห็นเถียงนาบ่นอพุ่นน่ะ เถียงนาแหม ถึกจมน้ำเลยค่ะ ช่วงฝนตกนี่หน้าฝนจะเป็นแบบนี้ตลอดทุกปีเลยอยู่บ่าวๆเนาะแบบนี้
อยู่ที่ปีหลายปีหน่อยบัดนี้
แม่น้ำสงครามมันจะ น้ำท่วมทุกปีเนาะค่ะแถวนี้ส่วนมากผู้คนเพิ่นก็จะทำนาเป็นนาปังเนาะถ้านาปีนี่จะบ่ได้ทำเนาะค่ะเพราะว่า
แม่น
น้ำหลาย หลังเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วพุ่นล่ะค่ะเขาเจ้าถึงจะทำนาเนาะแถวนี้
อืม
เงียบกิ๊บ <laughs>
มันต้องบ่เงียบมันต้อง แตกซั่วๆเลย
รอดูต่อไปเพื่อนๆพูดได้ยินแต่เสียงบ่อนทางพุ่นเนาะ
<laughs> โอ๊ย
ได้ปลาเตอ
มาขิง
ปลาเข็งอีกแล้ว เอาถังอยู่บ่
บ่
อ๋อใส่หันอะไรก็ได้เนาะ
อืม
เอาจุ่มน้ำไว้ ปลาหมอหลายเด้เพื่อนๆสงสัยจะได้แต่ปลาหมอแล้วมื้อนี้
อืม กินนา
น่ะปลาหมอหน่อยอีกละ เอาหลุดดิ
ว่า
หลุดอยู่บ่
รุดเลย
หลุดแล้ว ทำไม
ช่วงนี้เป็นเทศกาล
ตอนนี้พวกเราก็กลับมาถึงสวนแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูปลา
เอาให้ปลาดุกกินเลย
จะบอกว่าบ่ได้ดอกค่ะเพื่อนๆก็ได้ตามที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละ ได้ปลาหมอเนาะจักตัวนี่ 1 2 3 4 5 6 7ตัวค่ะเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราจะเอามาปล่อยเนาะ เอามาปล่อยลงตรงบ่อปลาหมอที่เขาเลี้ยงไว้นี่แหละค่ะ ลงน้ำกันโดดนะ
อืม
เอาปล่อย หรือว่าจะไปปล่อยพุ่นปล่อยนี่แหละเนาะ เลี้ยงให้เพิ่นกินหัวอาหารน้ำกัน เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเด้อค่ะขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
งานรอดสู